เดี๋ยวมาดูแม่หงทิพย์นะครับ จะแปะ3 ปี
เกือบ3 ปีละ
3 ปีสูง
เป็นพี่สาวของเพชรน่านฟ้า
เป็นพี่สาวของเพชรน่านฟ้า
เชียงรายครับเกิดที่รถ
ที่ส่งไปเชียงราย
ครับ
เป็นพี่สาว
ที่ส่งมอบเชียงรายเมื่อวาน
ครับ
นี่เป็นพี่สาวนะครับ ชื่อแม่
แม่หงทิพย์
หงทิพย์
หงทิพย์
ตัวนี้ลุงตั้งไว้เท่าไหร่ครับหงทิพย์
3ปี
หงทิพย์นี่จะไว้เป็นแม่พันธุ์ครับ
อ๋อ
อ๋อ
เราลุงปล่อยกันมานานแล้ว
<laughs> บอก เอาไว้เป็นแม่พันธุ์
ก็ปล่อยออกมานานแล้วครับ
เนี่ย หงทิพย์ เอาไว้เป็นแม่พันธุ์
แม่พันธุ์จะไว้แม่พันธุ์ต่อ
แต่ส่งน้องสาวไปแล้ว
ส่งน้องชายไป
น้องชาย
ครับ น้องชายไป
อันนี้ตั้งชื่อหรือยังครับลุง
อันนี้ก็มีลูกสาวเขาตั้งชื่อแล้วเนี่ยตั้งชื่ออะไรไม่รู้
อืม
หลวงปู่เนี่ย
คลอดได้กี่วันแล้วครับสองตัวนี้
อันนี้ ได้10 กว่าวันนะฮะ
10 กว่าวันแล้วนะครับ
ว่าอันนี้จะได้20 วันแล้ว
20 วัน
ครับเนี่ยตัวนี้นะ
20 วัน
ครับ
20 วัน
สองตัวนี้พอๆกันเลย
ครับอ๋อจองแล้วใช่ไหม
อันนั้นจะ
ลุง
ออกก่อนนะ
เขาจองแล้วใช่ไหมครับ
จองแล้วฮะ
ติดจองหมดแล้วนะครับท่านผู้ชม
ติดจอง <laughs> จองแล้วนี่ไอตัวนี้ลุงคุยราคาไว้เท่าไหร่ฮะ
ก็สตาร์ทแรกคัน1 ล้านนะฮะ
1 ล้าน1
ครับ
สตาร์ทที่ 1
ล้าน
ก็เดี๋ยวพอหย่านมก็มาคุยกันใหม่ได้
ล้านนะครับนี่
ครับ
แข้งขาเนาะ
อันนั้นลูกสาวเมียที่ออกในป่าแม่เหลืองทอง
ครับ ที่ออกในป่านะ
ครับเพชรทองแท้น้องเพชรทองแท้ ที่ขายเจ็ดขายไป
อ๋อตัวนั้นตัวผู้
ครับตัวผู้อันนี้ตัวเมียครับตัวเมียครับ
ตัวนี้ ตัวเมีย แต่ราคาก็ประมาณกัน
ครับตัวเมียตัวผู้ก็ลุงขาจะคล้ายๆกัน
อันนี้อุ้มมาเลยใช่ไหม
ครับตัวอุ้ม
<laughs>
<laughs>
ครับ
เออ ตัวนี้ก็จองแล้วเหมือนกัน
อันนี้ต้องถามป้าเขาไม่รู้เขาเอาแขกเข้ามาเขามาคุยกับป้าลุงก็คนไหนจองก็รับจองก็คนเดียว
อืม ครับ
ครับ
เดี๋ยวจะสับสนนะครับ
ครับ ยังจองต้องจ่ายลุงไว้เท่าไหร่ครับ
ก็ขั้นแรกก็ล้านหนึ่งนะฮะ
อ๋อคือจ่ายไว้ก่อนล้านหนึ่ง
ครับ
คือจองปุ๊บก็จ่ายเลยล้านหนึ่ง
อ๋อยังไม่ได้จ่ายต้องจับแล้วจ่าย
อ๋อ
มาจับแล้วต้องจ่ายครับลุงเอาอย่างนั้นสบายใจ
แล้วทีนี้ล่ะ อ๋อ
เผื่อมันผิดพลาดไปยังไงก็คุยกันใหม่ได้ครับ
ครับครับคือจองไม่คือจองนี่คือจองปะ
ไม่ได้วางประจำ
ไม่รับมัดจำ
ครับแล้วว่า
11 เดือนมาคุยอีกทีหนึ่ง
คุยครับ
ว่าคงมันจะขยับมันมีโอกาสขยับใช่ไหมครับราคามันขยับขึ้น
ครับ มันไม่แน่บางทีมันก็อยู่แค่ล้านหนึ่ง
ครับ
ถ้าเขาไม่พัฒนาไปยังไงก็ถ้าเขาพัฒนาก็มีโอกาสที่ขยับไปได้อีกครับ
ครับ ถ้าเกิดพัฒนาไปเหมือนอย่างบล็อกที่ลุงเก็บไว้พันมันก็ราคามันก็เปลี่ยนไป
ครับ แม่เหลืองทองนี่ก็ เป็นแม่ของ เพชรทองแท้เป็นของ เป็นเพชรที่ ฟาร์มเพชรเจ้าพระยาใหญ่เข้าในฟาร์มเนี่ยลูกแม่นี้นะครับ พอๆกับบุญมีครับ
ครับ
ใช่ที่ฟาร์มเพชรเจ้าพระยาฟาร์มชัยนาทครับ ชัยนาทเอาลุงไป5-6 ตัวแล้วไปเยอะ
นี่ตัวเมียนะครับ
ลูกดาวใหญ่ แม่เหลืองทอง
แม่เหรียญทอง
แม่เหลืองทอง
เหลือง
เหลืองเหลือง
แม่เหลืองทอง
เหลืองทอง
เหลืองทอง
เป็นลูกดาวใหญ่ครับ
ลูกดาวใหญ่
ลูกดาวใหญ่
ลูกดาวใหญ่ โอ้
โครงสร้างแต่ละตัวนะครับ
ครับอันนี้ก็ลูกสาวของแม่เหลืองทอง
ครับ
ใช่
คุณภู
ผู้ห่วงลูก
เข้ามาดีลูก
ของลูกของลูก
เข้ามาดี
ห่วงลูก
มาดีลูก ของเนาะ ครับกำลังของลูกสาว
รักลูกรักลูกลูกห่วงลูก
ครับลูก ไปโอเคครับผมขอบคุณครับ
ครับไปดื่มน้ำครับไปดื่มน้ำดื่มน้ำ
ไปดื่มน้ำครับ